วันนี้ผมเรามาอยู่ใน map Roblox อะไรสักอย่างนึงนะเหมือนแบบว่าหนีหินที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอผมและกด subscribe ให้ด้วยนะครับตึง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  เฮ้ย map น่าสนใจนะเนี่ย Yo what's up bro โอเคถึง ไม่ โอ้โห สวัสดีครับ อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดุเดือดมาก ดึงดึงดึงไปได้ไปได้รอดแล้วใช่ไหมเนี่ยดึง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  หนีนะอันนี้ไม่ไหวครับเห็นก็แค่ลดเลือดเราไปครึ่งหลอดแต่นั้นตายทันทีครับ จึ๊บโอเคโอ้ย อ๋อสวัสดีครับพี่ ไม่รอดแล้วตรงนั้นนะ นั่นน่ะว่าแล้ว โอ้ย รอดแล้ว คนเมื่อกี้กลายเป็นเป็ดได้ไงอีกนิดอีกนิด เป็ด เชสโอ้โหรอด อุ้ยสไลเดอร์จริงเหรอ Yeah อุ้ยมาต่อรอบสองด้วย แต่ผมหลบแล้วนะ อะไรอะทำไมผมศูนย์นะผมอยากรู้ว่าถ้าเราหลบหลังยาน UFO เนี่ยเราจะรอดไหม อ้าวสวัสดีครับ สไตล์เท่ดีนะครับแฟชั่นใหม่ด้วย เดี๋ยวจึ๊บลงก่อนแล้ว ผมรอดเอ้ยไม่รอดแล้ว ไม่นะเป็ด ไม่นะ เป็ดยังรอดเหรอนี่ลองดูว่าถ้าผม เอาเท้าออกไปประมาณนี้ผมจะ เดสหรือไม่โอเคถ้าอยู่แค่ตรงเนี้ยไม่ได้ออกไปเลยห่างอยู่นะ โดนไหม โอเคผมเล่นมาสักห้าครั้งแล้วนะแต่มันไม่ได้นับมันรีนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอผมและกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็แมปนี้ดู hardcore mode มากๆก็ลองไปเล่นดูได้ว่ามันเป็นยังไงนะเผื่อในชีวิตนี้คุณได้เจอความเร้าใจ